คิดว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับว่าจริงไหมครับว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริง เอาคำเอาคำถามนี้สั้นๆก่อนนะครับ
ค่ะ โลกนี้มีจริงไหมคะ
นี่มีจริงครับเพราะเราเพราะเราอยู่
โลก ค่ะ ก็เราอยู่ในโลกนี้นะคะถ้าเราอยู่ที่โลกอื่นโลกอื่นมีจริงไหมคะ
ก็ไม่แน่ครับเพราะไม่เคยไป
ค่ะเพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่านะคะโลกนี้ถ้าดูในจักรวาลเนี่ยเป็นอะไรคะดาวหรือฝุ่นดาวเล็ก
แต่ข้อเล็กๆครับ
ๆค่ะแต่มีคนเยอะมีอะไรตั้งแยะมีภูเขามีแม่น้ำและโลกอื่นนะคะที่เรามองเห็นเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะเล็กๆแล้วก็จะมีอะไรอย่างอื่นได้ไหม เพราะเรายังไม่ได้อยู่ที่นั่นเราก็ไม่รู้ว่ามีแต่ถ้าเราอยู่ที่นี่นะคะเราก็รู้จักโลกมนุษย์และถ้าเราเกิดในโลกซึ่งทรมานมากนะคะมีเหมือนกับภูเขาไฟที่โลกนี้โลกเดียวมีไม่กี่ภูเขาไฟใช่ไหมคะแต่ว่าที่นั่นเพียงที่เดียวมีภูเขาไฟเต็มไปหมดเลยร้อนมากเป็นไปได้ไหม โลกนี้มีน้ำท่วมบางคราวนะคะแต่โลกอื่นเนี่ยจะมีเต็มไปด้วยน้ำสกปรกแล้วก็มีสิ่งที่มีชีวิตในขณะนั้นซึ่งทนทุกข์ทรมานได้ไหมเพราะเหตุว่าเราคิดว่านะคะมีโลกนี้โลกเดียวแต่กรรมที่ได้ทำแล้วเนี่ยค่ะคือความดีและความชั่วนะคะถ้าพูดถึงกรรมดีหมายความถึงสิ่งที่ทำนั้น เป็นประโยชน์ไม่เป็นโทษเลยถ้าพูดถึงกรรมชั่วฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เบียดเบียนคนอื่นประทุษร้ายด้วยจิตใจที่ไม่มีเมตตากรุณาเลยนะคะและผลอะไรจะเกิดขึ้นสองอย่างนี้จะให้ผลเหมือนกันไหมกรรมดีกับกรรมชั่ว
ไม่ครับ
ไม่เพราะฉะนั้นกรรมดีก็ให้ผลที่ดีนะคะด้วยเหตุนี้จึงมีคำว่าสุคติกับทุคติ สุแปลว่าดีค่ะคติแปลว่าไป ถ้าเราจากโลกนี้ไปนะคะสู่สุคติหมายความว่าไม่ได้ไปนรกหรือว่าไม่ได้ไปสู่สถานที่ที่ลำบากเดือดร้อนนะคะแต่ถ้า ทุคติก็ต้องมีเพราะว่ากรรมไม่ดีก็ต้องมีเพราะฉะนั้นด้วยกรรมไม่ดีนั่นแหละนะคะก็เป็นการที่เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วกรรมนั้นก็เป็นปัจจัยให้เกิดในทุคติเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดในนรก อบายภูมิเนี่ยค่ะมีสี่ภูมินะคะอบายภูมิหมายความถึงภูมิที่ไม่เจริญ ในโลกมนุษย์เนี่ยค่ะก็ยังมีการที่จะเจริญด้วยความดีมากจนกระทั่งสามารถที่จะดับกิเลสได้แต่ในทุคติภูมิไม่สามารถที่จะเป็นอย่างนั้นได้เลยเพราะเหตุว่าเป็นผลของอกุศลกรรมเพราะฉะนั้นให้ทราบว่านะคะภูมิต่างๆมีตามเหตุ ถ้าเหตุดีนะคะภูมิสวรรค์ก็มี และก็ถ้าเหตุนั้นดีมากกว่าในภูมิสวรรค์นะคะสามารถที่จะละคลายบรรเทากิเลสได้มากกว่าก็เกิดเป็นพรหมบุคคลในพรหมโลกซึ่งก็เป็นเทพที่สูงกว่าสวรรค์ที่ เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่ก็แสดงเห็นว่าถ้าเราศึกษาธรรมะจริงๆนะคะก็จะมีเหตุและผลจากผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้โดยละเอียดว่าเหตุนี้ทำให้เกิดผลอย่างไร แม้แต่ในโลกเหล่านี้ค่ะก็มีความต่างของกำเนิดสองอย่างคือเป็นมนุษย์กับเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นผลของกรรมเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าเหตุต่างกันนะคะถ้ากรรมดีก็เป็นมนุษย์ถ้ากรรมไม่ดีก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานและมนุษย์นี่ก็มีเหมือนกันหมดหรือว่าต่างกันไปหลากหลายเช่นมนุษย์บางคนนะคะเกิดมาเนี่ยก็พิการตั้งแต่กำเนิดก็ได้
ไม่
หรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีปัญญาอ่อน ก็ได้นะคะหรือว่าถึงแม้ปัญญาไม่อ่อนนะคะมีทรัพย์สมบัติมากมีรูปสมบัติมีอะไรก็ตามแต่แต่ไม่มีปัญญา ไม่สามารถที่จะได้ยินได้ฟังพระธรรมแล้วก็ได้เข้าใจความจริงเพราะฉะนั้นก็ต้อง เป็นผลของกรรมที่ต่างกันแม้แต่การเกิดเนี่ยค่ะ
อืม
รูปร่างหน้าตาก็ยังต่างกันทั้งๆที่เป็นผลของกรรมดีทั้งนั้นเลยที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะและมนุษย์นี่ก็จริงๆแล้วก็มีแค่ตาหูจมูก ตาสองข้างคิ้วหน้าแต่ทำไมไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นกรรมแต่ละกรรมที่กระทำเนี่ยค่ะก็ตามกำลังของกิเลส เพราะเหตุว่ากิเลสได้แก่สภาพ ธรรมะที่ไม่ดีนะคะความโลภความโกรธความหลงเป็นเหตุให้กระทำทุจริตกรรม ถ้ามีทุจริตกรรมเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะให้ผลหลังจากที่เกิดแล้วไม่ใช่ตอนที่จากโลกนี้แล้วก็ไปเกิดในอบายภูมิเพราะฉะนั้นแม้แต่กรรมเนี่ยค่ะก็มีทั้งที่ทำให้เกิดและเมื่อเกิดแล้วนะคะก็ยังตามเบียดเบียนหรืออุปถัมภ์ได้ด้วยเหตุนี้เกิดมาแล้วบางคนก็สุขและทุกข์แม้แต่เกิดก็ยังต่างกันเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ค่ะว่าความละเอียดของเหตุมีมากด้วยเหตุนี้สิ่งต่างๆที่วิจิตรเพราะความวิจิตรของเหตุที่ได้กระทำแล้ว